Bonjour tout le monde, bonjour mes amis สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคน เป็นยังไงกันบ้าง หายหน้าหายตากันไปพักหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ วันนี้เจเจจะมาทำ ผัดกะเพรามังสวิรัตินะเพื่อนๆนะ Aujourd'hui je vais faire le menu thaïlandais pareil végétarien นะ Ça s'appelle ผัดกะเพรา Voilà, on va commencer tout de suite. J'ai déjà allumé le feu. เปิดไฟแล้วนะเพื่อนๆนะ ใส่น้ำมันลงไปนะเพื่อนๆนะ เอ่อ un peu d'huile ใส่น้ำมัน อ่าละ วันนี้เราใช้น้ำมันมะพร้าวนะเพื่อนๆนะ นี่นะ มันมะพร้าวโกโก้ โอเคจ้ะ Tout de suite on va mettre l'ail. เราใส่กระเทียมนะเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ พริกปีมัง เราจะใส่เราจะเพิ่มน้ำมันไปอีกนิดนะเพื่อนๆใช้เม็ดอัมเบอร์ดุยเลย เสร็จแล้วจะใส่ออนยองนะออนยองบลังนะเพื่อนๆหอมใหญ่นะเพื่อนๆ ระวังไฟนะเพื่อนๆอย่าให้ไฟแรงเกินเดี๋ยวเขาจะเหลืองจัด Tout de suite โปรตีนถั่วเหลือง โปรตีน de soja Et tout de suite poivre พริกไทย sel เกลือ แมงกี้ เอ un peu d'eau เราใส่น้ำนะเพื่อนๆนะ เสร็จแล้ว ใส่อัมเปอร์ ซอสซอสซุเคดีเบลู ซีอิ๊วหวานนะเพื่อนๆนิดหน่อย เออจิเปอร์ เสร็จแล้วเราลองมาชิมดูนะเพื่อนๆนะ ลองมากุเตะ อืม Je vais mettre un peu de soja เราเติมซีอิ๊วเพิ่มนะเพื่อนๆ เพื่อนจะใส่ ซีอิ๊วยี่ห้อไหนก็ได้นะเพื่อนๆนะ โอเคก็เพิ่มเอาพพุโดใส่น้ำอีกหน่อย แล้ว Je vais mettre haricots verts นะเพื่อนๆนี่ถั่วนะถั่ว ถั่วฝักยาวแล้วก็ใบกะเพรา โอเค ทีนี้ เสร็จแล้วจ้ะ ปิดไฟ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะเพื่อนๆนะตุ๊กชิดจ้ะเดี๋ยวเจอกัน จ้าเพื่อนๆนะกินไหมนี่ผัดกะเพราเสร็จแล้วนะ จ้า C'est fini. โอ้ ça donne envie de manger. ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืม รบกวนเพื่อนๆกด subscribe กดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะเราก็ไม่ได้บอกตั้งแต่แรกโอเคจ้ะแล้วยังไงเดี๋ยวไปเจอกันเมนูใหม่เมนูหน้าเนาะโคพิซัววูทูธเดี๋ยวเจอกันวิดีโอ la prochaine vidéo เนาะจ้ะ ยังไงก็รักษาสุขภาพนะโคบิซัววูทูธจุ๊บๆเจ้าไปแล้วจ้า